เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่โปเกไฟนั่นเองนะครับ หรือเป็นเกมแนวโปเกมอนหรือโปเกซาก้านั่นเองนะฮะแต่เรียกได้ว่านี่ภาพนี่สวยกว่าเดิมหลายร้อยเท่ากันเลยนะโอเควันนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรครับ หลายๆคนก็งงฮะว่าผมวิ่งทำไมครับก็นั่นนะสิฮะผมยืนเฉยๆดีกว่านะฮะ <laughs> โอเคยืนเฉยๆดีกว่าครับผม มาเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยนี่เป็นงานยืนกอดอกด้วยครับ <laughs> ยืนกอดอกอย่างหล่อครับผม โอเควันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรครับดูเพชรของผมครับ 2,686 ใช่ไหมครับหลายๆคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่ช่วงแรกๆตั้งแต่สมัยยังชื่อช่องว่าเอฟคุ้มครองทีวีนะก็จะรู้นะว่าเอกลักษณ์ของช่องเรานั่นก็คือการ สุ่มครับผมสุ่มสุ่มแล้วก็สุ่มนั่นเองนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าการสุ่มของเราเนี่ย จะได้โปเกมอนเทพหรือโปเกมอน S บวกกี่ตัวนะครับผมนี่เลยฮะเข้ามาที่ จับนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยดูที่กาชาปองนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า ถ้าสุ่มกาชาปอง10อันเนี่ยมันจะได้เป็นโปเกมอนนะฮะเหมือนโปเกซาก้าหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะพวกนี้คือเป็นชุดนั่นเองนะครับผม ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นระดับธรรมดานะครับฝั่งขวาก็จะเป็นระดับสูงหรือ S ขึ้นไปนะครับสุ่ม10ครั้งเนี่ย แต่ว่าถ้าเราจะเอาโปเกมอนจริงๆเนี่ยต้องมาที่จับครับที่เป็นรูปโปเกบอลนี่นะฮะเห็นไหมซ้ายมือนี่นะครับคลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะมีจับแบบทั่วไปแล้วก็ทั่วไป10ครั้งนะแล้วก็จับแบบระดับสูง1ครั้งแล้วก็จับระดับสูง10ครั้งนะครับผมก็ใช้ 1,800 เพชรนะครับ การจับระดับสูง10ครั้งเนี่ยจะได้โปเกมอน S บวกขึ้นไปแน่นอนนะเนี่ย เขาก็เขียนเอาไว้ให้เราเลยนะแต่ว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมอยู่ครับ Limited Edition Rare เนี่ยนะที่เป็นรูปโปเกมอนสีม่วงๆโปเกบอลสีม่วงๆเนี่ยนะฮะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นกิจกรรมอะไรหรือเปล่าแต่ว่าดูจากเนี่ยคลิกเข้าไปปุ๊บดูจากราคาแล้ว มันเท่ากันนะ188เพชรเนี่ยกับ 1,800 เพชรเนี่ย มันเท่ากันเลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอดูว่าจะลองสุ่มแบบอันนี้ดูก่อนนะครับผมเพราะว่าจับเนี่ยเดี๋ยวเรามาจับทีหลังได้เรารู้อยู่แล้วว่าจับ10ครั้งเนี่ยมันได้โปเกมอนระดับสูงแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ย มันเป็นกิจกรรมครับเราต้องลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ผมลองกดไป1ครั้งเนี่ยมันได้นี่มาฮะได้ตัวนิ่มมานะเดี๋ยวผมให้ดู ปึ๊บไม่ใช่ครับผิด นี่นะฮะมันได้เจ้าตัวนิ่มตัวนี้มานะครับผมเมื่อกี้ที่ผมลองกด188เพชรนะครับ ได้ตัวนี้มาวิวัฒนาการก็จะกลายเป็นตัวนิ่มนะตัวนิ่มขั้นสุดยอดนะ <laughs> มาครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าถ้าจับแบบ limited 10 ครั้งเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับตอนนี้ผมอยู่อันดับที่89นะครับนี่ฮะ คนอื่นก็ยังติดอันดับอยู่นะโอ้โหมีคน damage 400,000 กว่าด้วยนะเซิร์ฟเพิ่งเปิดได้แค่ครึ่งวันนะ <laughs> ไม่รู้เขาเล่นกันยังไงนะฮะ damage 400,000 กว่านะโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองสุ่ม10ครั้งกันดูดีกว่าครับผม 1,800 เพชรนะครับผมมีอยู่ 2,686 เพชรนะครับผม กดเลยละกัน3 2 1ธรรมเนียมครับมันต้องมีสูตรใช่ไหมก่อนที่เราจะเปิดเนี่ยเข้าไปที่เติมเงินครับผมเข้าไปที่เพชรเติมเงินกดออกอย่างรวดเร็วครับผมกดไปที่จับ แล้วก็ Limited Edition แล้วกดสุ่ม10ครั้งครับผมปั๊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 มมาแล้วครับA A A S บวกมาไหม S บวก S บวกสวยงามครับได้ตัวผีซ้ำนะ <laughs> โอ้ได้ซ้ำนะฮะเจ้าสำหรับเจ้าตัวผีนี่แต่ว่าอันนี้เป็นร่างแรกนะเป็น S บวกนะของผมเป็นแค่ S ธรรมดานะแล้วก็ ทำแฟตนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น S บวกนะครับผม อันนี้จะดีกว่าหน่อยนึงครับอ้าว S มาอีกตัวครับโอ้โหคู่ของปิกาจูนั่นเองนะแต่ว่าวันที่2เนี่ยมันก็มีแจกฟรีอยู่แล้วนะก็เท่ากับว่าอันนี้ก็เจ๋งนะ <laughs> โอ้ไม่รู้ให้มาทำไมนะสำหรับตัวนี้นะไอ้นกตัวนี้เนี่ยเพราะว่าพรุ่งนี้มันก็ต้องแจกฟรีอยู่แล้วนะ มาอีกสักตัวไหมโอ้โห เท่ากับได้ตัวอะไรมั่งครับปูนะเทพปูแล้วตั้งแต่โปเกซาก้านะตามหลอกหลอนเราไม่เลิกเลยนะอ้าว ผมไปกดอะไรนะหายไปเลยนะ เทพปูที่ตามหลอกหลอนเราไม่เลิกนะครับผมเข้าไปดูที่โปเกมอนก่อนครับนี่นะครับสำหรับตัวผีเนี่ยผมก็จะมีอยู่นะแล้วก็จะได้ตัวจระเข้เนี่ยทั้งหมดตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่3ตัว4ตัวแล้วนะโอ้โหเรียกได้ว่าช้ำใจจริงๆครับผมโอ้ช้ำแบบช้ำเจ็บแสบเหลือเกินนะแล้วก็ตัวนิ่มเนี่ยตอนนี้มี2นะฮะเดี๋ยวผมต้องขายออกบ้างนะครับผม ส่วนตัว A เนี่ยระดับ A เนี่ยโอ้มีเพียบเลยนะระดับ B มี2ตัวนะแกะเราก็อยู่ระดับ B นะครับผม เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาตัวผีเนี่ยเข้าทีมมาด้วยอีกสักตัวหนึ่งละกันนะฮะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าระหว่าง S ธรรมดากับ S บวกเนี่ยมันต่างกันมากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราลองอัพดูซะหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห อัพแค่นี้พลังขึ้นมา1,000 กว่าเลยนะฮะทำเป็นเล่นไป เนี่ยก็อาจจะเอาตัวนี้เข้ามาร่วมทัพด้วยนะครับสำหรับทีมผมนะ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยละกันเรียก พลังหมอกมาพัดใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวลองดูในนี่ละกันอะไรนะโปเกเด็กนะครับผมว่ามันต่างกันมากไหมนะฮะสำหรับ skill นะครับใช้ความเร็วจากพลังแก๊สโจมตีศัตรู1ครั้งโอเค452เนี่ยนะฮะแล้วอันนี้คือตัว S บวกนะครับที่ร่างเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตัวผมที่เป็นร่างเอ้าอันนี้มันก็ S บวกเหมือนกันนะฮะ skill เดียวกันเลยโอ้โหงั้นอย่างนี้ซ้ำครับงั้นผมไม่เอาละ มันซ้ำมาโอ้โหเอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายแต่ว่าเป็น S บวกก็ยังดีนะครับผม ไหนกลับมาดูอีกรอบนึงดิมีตัวอะไรมั่งเนี่ยสงสัยผมต้องได้ปั้นตัวนิ่มกับตัวนกแทนแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยพอรู้สึกแล้วไม่น่ารอดครับยังไงก็ต้องปั้น2ตัวนี้นะครับผมตัวนิ่มเนี่ยตัวนิ่มเดี๋ยวขอล็อกตัวนกไว้ก่อนนะครับนกนี่มันสามารถคู่กับปิกาจูได้นะครับผมแล้วก็ตัวด้วงปึ๊บล็อกไว้ก่อน2ตัวเดี๋ยวที่เหลือผมก็คงจะต้องทิ้งหมดเลยนะไอ้พวกตัวนี้นะครับผม เพราะว่ามันดูแล้วมันทำอะไรไม่น่าจะได้นะฮะก็เสียดายครับผมเสียดายจริงๆก็รอบนี้สรุปเลยนะครับก็ถือว่า เจ๊งครับผม <laughs> เดี๋ยวปั้นนกก่อนเลยละกันมา อัพเวลนกก่อนเลยครับ ปึ๊บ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 เนี่ยถ้าเราใช้สีม่วงนะมันก็จะอัพอยู่ที่เลเวล10นะครับผมแต่ถ้าใช้สีเขียวนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะอัพถึงประมาณเลเวลเท่าไหร่นะฮะ ไม่ได้ลองคำนวณเหมือนกันแต่ถ้าเป็นใช้สีม่วงนะมันก็จะอัพอยู่ประมาณนี้นะฮะ นี่เป็นธาตุพืชหรือเปล่าสีเขียวน่าจะใช่นะต้องเป็นธาตุพืชอยู่แล้วสีเขียว ตัวด้วงครับตัวด้วงเอ้ยตัวนิ่มตัวนิ่ม <laughs> โอ้เจ๊งจนเบอร์หมดแล้วนะฮะตอนนี้มาเดี๋ยวเราลองมาอัพดูเท่าๆกันนะฮะว่ามันจะขึ้นประมาณเท่าไหร่นะครับผม สองตัวนี้จะขึ้นเท่าๆกันเลยนะครับระหว่างด้วงกับตัวนกนะฮะจะขึ้นเท่าๆกันเลยแต่รู้สึกว่าตัวผีเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวผีมันเลเวล10ไงมันจะต่างกันหน่อยนึงนะฮะ แต่ใจจริงก็อยากจะเอาตัวผีมาปั้นด้วยนะแต่ว่าตัวมันซ้ำแล้วผมไม่อยากเอาตัวซ้ำมาลงนะครับผม นี่นะฮะก็สำหรับการสุ่มแบบ Rare Limited Edition นะครับผมช่วงเวลาที่จำกัดนะฮะ ก็สามารถไปลองกันได้ครับแต่ก็ระวังเจ๊งนะฮะความเสี่ยงนะฮะขึ้นอยู่ความเสี่ยงนะการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะต้องรับให้ไหวนะครับอย่าเอาเงินร้อนไปเล่นนะเหมือนผมเนี่ยเหลือเพชรอยู่800เลยนะจาก 2,000 เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราลองมาจับแบบเป็นโปเกบอลดูบ้างดีกว่านะฮะว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวลองจับแบบธรรมดาดูสักลูกนึงแล้วกันไปปิกาจูจะเลือกนาย ปึ๊บได้ตัวอะไรครับตัวอะไรครับปั๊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 บปิง โอ้โห ตัวอะไรไม่รู้นะโอเคก็ประมาณเนี้ยเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่ามันตัวอะไรนะระดับไหนเอ่ยอ๋อเป็นระดับ A ครับถ้าเป็นโปเกมอนเนี่ยสีฟ้านะจะเป็นระดับ A นะครับผมโอเคเนี่ยก็ประมาณนี้ครับมาจับให้เล่นให้ดูเฉยๆนะครับก็ สรุปเลยแล้วกันรอบนี้ก็ เจ๊งไม่เป็นท่าเลยนะสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับผมจริงๆมันก็ไม่เจ๊งหรอกมันได้ S บวกมานะ S บวกกับ S ตั้งหลายตัวนะครับแต่ว่าที่มันเจ๊งก็คือมันเป็นตัวซ้ำที่ผมได้มีหมดแล้วนะฮะก็สำหรับใครที่ยังไม่มีหรือแบบสายฟรีนะก็สามารถไปลองสุ่มกันได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระทืบไลค์กันหนักๆด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับ ใครที่หาเกมไม่เจอก็ รออีกสักวัน2วันนะฮะบางทีมันก็อาจจะไม่เจอนะเพราะว่าเกมมันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะผมก็ได้ทักแอดมินไปแล้วนะครับผม ก็ลองหาดูใน Play Store ใหม่นะฮะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับชื่อเกมชื่อโปเกไฟเอลสุดน่ารักนะครับผมลองหาดูกันได้สำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ